สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น เป็นดราม่าต่อเนื่องสำหรับแน็กชาลีไตรรัตน์ที่ก่อนหน้านี้โดนต่อว่าไม่เคยให้อะไรหลานเกาะหลานกิน ล่าสุดแน็กชาลีทนไม่ไหวได้เปิด account ในแอปพลิเคชัน X หรือ Twitter โพสต์ข้อความตอบกลับดุเดือดถึงคนที่ออกมาต่อว่าว่าเขาไม่เคยให้อะไร ระบุว่าซื้อให้ยกให้วันเกิดหลานก็ยังเห็นใช้จนถึงทุกวันนี้ ไม่ต้องมาบอกว่าทวงบุญคุณนะไม่ได้ทวงเพราะไม่เคยขอคืนตั้งใจซื้อให้เพราะให้หลานได้ใช้แต่เนื่องจากมีแก๊งร่วมหัวกันโกหกออกมาพูดว่าผมไม่เคยให้อะไรก็เลยมาตอบเฉยๆ พวกคุณนี่นะนิสัยยังไงผมโดนพวกนั้นรวมหัวมาโกหกบอกไม่เคยให้อะไรแม้แต่ชิ้นเดียวของขวัญวันเกิดไม่เคยให้เงินไม่เคยให้แม้แต่บาทเดียวคุณยังมองคนที่โกหกเป็นคนดีแล้วมองผมเป็นคนเลวแล้วไม่ต้องมาพูดว่ารถเก่ารถถูกรถที่ผมใช้จริงๆเก่ากว่า ใช้ตั้งแต่อายุ19จน32ผมก็ยังใช้รถคันเดิมอยู่ ดักไว้ก่อนเผื่อมีพวกมาพิมพ์ ไม่เพียงเท่านั้นแน็กชาลียังออกมาเปิดเผยบทสนทนาที่มีการระบุว่า ต่อเต่านำรถที่เคยให้เอามาคืนไว้ที่บ้านพ่อโดยแน็กระบุว่า อ้าวสรุปไม่เคยให้อะไรเลยเหรอไม่เคยขอคืนนะของทุกชิ้นและไม่เคยทวงด้วยเป็นคนให้คือให้นี่จะมีอะไรมาคืนอีกไหมไอ้พวกที่ด่าผมพวกคุณก็จะด่าอยู่ดีใช่ไหมขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะ นอกจากนี้ยังเผยว่าอยากได้น้องเป็นคนธรรมดาได้ไม่ต้องห่วงคำตอบหลายๆเรื่องอยู่ในแชทกลุ่มที่พิมพ์กันยาวมากมาย มีคำตอบทุกเรื่องที่หลายคนสงสัยอ่านแล้วขำแต่ดีตัวผมแทบไม่ต้องตอบเองขอให้ทนายผมเคาะป๊อกๆให้ก่อนว่าลงแถลงหรือโพสต์อะไรได้แค่ไหนเนื่องจากได้มีการส่งแชทกลุ่มส่วนตัวทั้งหมดให้คนนอกที่ไม่ใช่ผมดูแถมตอบให้หลายๆเรื่องด้วย ฟังดีๆตอนนี้ใครไม่อยากมีปัญหากับผมผมปล่อยผ่านไม่มีปัญหาด้วยส่วนใหญ่มายุอะไรผมผมไม่ใช่เจ้าตัวที่อยากมีปัญหากับผม ผมจะปล่อยผ่านไม่บ้าจี้ไปด้วยเนื่องจากผมไม่เป็นฝั่งพวกคุณมายุผมหรือฝั่งผมเองอยากรู้เลยมาแกล้งยุเพราะไม่มีใครใช้หน้าจริงๆเลยในที่นี้มาด่าผม ส่วนใครอยากมีปัญหากับผมมาผมเบื่อแล้วขี้เกียจทำงานด้วยช่วงนี้